พี่ชายของทางด้านเจชนาธิปค่ะหล่อระดับพระเอกนะคะเปิดหน้าพี่ชายของเจดีกรีเนี่ยเป็นถึงสจ๊วตกันเลยทีเดียววันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างเจชนาธิปค่ะหลายคนไม่เคยทราบมาก่อนว่าเขามีพี่ชายและพี่ชายของเขาคนนี้หน้าตาดีมากๆเมื่อพูดถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่กำลังโด่งดังอย่างมากในตอนนี้เขาคนนี้ได้เข้าร่วมสโมสรกับญี่ปุ่นและก็ทำงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแน่นอนว่าเขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเจชนาธิปนั่นเองแหละค่ะมีฝีมือถึงแม้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ตัวเล็กแต่เขาก็ได้ฉายาว่าเมสซี่เจที่หมายถึงมีความคล่องแคล่วว่องไวสเต็ปการเล่นไม่ธรรมดาเลยละค่ะหาตัวจับได้ยากและที่สำคัญวันนี้นะคะทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวเขาหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเองมีพี่ชายด้วยละค่ะล่าสุดก็อย่างที่บอกทางด้านของหนุ่มเจเองนะคะสร้างความฮือฮาอย่างมากเมื่อสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ประกาศว่าหนุ่มเจเขาเข้าร่วมสโมสรด้วยล่ะค่ะโดยก่อนหน้าก็มีข่าวว่าพวกเขาทำการซื้อตัวเจในราคาหลักร้อยล้านเลยต้องบอกว่าการย้ายสโมสรในครั้งนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับอย่างมากแน่นอนว่าหลายสโมสรต้องการตัวของเจเลยค่ะเพราะว่าเขาเก่งหลายคนไม่ทราบมาก่อนว่าเขามีพี่ชายพี่ชายของเขาวันนี้จะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หน้าตาและดีกรีไม่ธรรมดาเขาชื่อว่าเจมส์ชวิตต้องบอกเลยว่าหน้าตาดีมากๆค่ะเห็นแบบนี้พี่ชายของเขาไม่ค่อยออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะแถมทำงานเกี่ยวกับสายการบินหนึ่งด้วยนอกจากนี้จบการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาจุลชีววิทยาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยหน้าตาจะเป็นยังไงหล่ออย่างว่าหรือไม่มาติดตามรับชมกันค่ะ